ครับตัวนี้ก็เป็นตัว Infinite Power นะครับ Anker Solix C สามร้อย DC Portable Power Station นะครับ นี่ครับ เก้าหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ สองร้อยแปดสิบแปด วัตต์ ตัวนี้ สามร้อย วัตต์นะครับ เจ็ดช่องชาร์จเอาเลทนะครับ แล้วก็ recharge สามช่องนะครับ ตัว Type C Solar แล้วก็ car socket นะครับ จาก Anker นะครับตัวนี้ นะครับ หน้าตาข้างกล่องนะครับ เดี๋ยวเราแกะกล่องดูนะครับ ในกล่องเปิดออกมานะครับ ก็จะมีตัวนี้ เป็นสาย หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ Max ซี ทู ซี กล่อง Anker นะครับ แต่มาในกล่องนะครับ คู่มือการใช้งานแล้วก็ User Guide Warranty Card ต่างๆ สแกนได้นะครับ คู่มือการใช้งานแนะนำให้อ่านนะครับ แล้วก็ตัว C สามร้อย DC นะครับ พกพาง่ายนะครับตัวนี้ มีที่หิ้วนะครับ หมุนเก็บได้นะครับ แล้วก็มีไฟด้านบนนะตัวนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ มีหน้าจอนะครับ แล้วก็ปุ่ม เปิดไฟตัวชาร์จโซลาร์เซลล์ Type C Type C อีกสามด้านล่าง ตัว car socket ตัวนี้นะครับ ที่ชาร์จในรถยนต์ Type A สองพอร์ตนะครับ Type C out เอา เอาสี่ตัวนะครับ แต่สองตัวคือ ซี สอง และ ซี สาม in ได้ด้วยนะครับ สองพอร์ตนี้ชาร์จไฟเข้าได้นะครับ แต่สองนี้เอาอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้โซลาร์เซลล์ ตัวนี้เชื่อมต่อสัญญาณ ตัวนี้รีเซ็ต Type A ด้านข้างก็มีช่องระบายอากาศครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับยางกันลื่น พกพาไปไหนมาไหนสะดวกดีหรือว่าบางคน เก็บไว้ใช้งานที่บ้านก็ โอเคเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ปุ่มเปิดปิดนะครับ กดค้างเพื่อเปิดนะครับ ก็จะขึ้นสัญญาณให้เราเชื่อมต่อกับ แอป นะครับสัญลักษณ์เชื่อมต่อแล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ โอเคเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ไฟนะครับ นะครับ ปรับระดับได้นะครับ สองระดับนะครับปิด หนึ่งระดับสองระดับแล้วก็สามระดับนะครับได้สามระดับนะครับ แล้วก็ปิด ตอนนี้ สามารถดึง ขึ้นมาได้นะครับนี่ครับ นะครับดึงได้นะครับสว่างอยู่นะครับ ก็ดันเก็บนะครับ นี่ครับ ดันเก็บได้นะครับก็สะดวกดีเวลาเรา ต้องการใช้งานนะครับ นะครับโอเคเลยนะครับ ก็มาแกะกล่องให้เพื่อนได้ดูก่อนนะครับส่วนฟังก์ชันการใช้งานต่างๆก็จะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆที่สนใจดูในตะกร้าที่ขึ้นอยู่ในวิดีโอตอนนี้ได้นะครับ